สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่มาทำคลิปรีวิว App Face Play อีกแล้วค่ะ เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ คลิปแรกก็จะเป็นของน้องแก้มบุ๋ม คลิปที่สองก็จะเป็นของพี่สุ แต่คลิปนี้ก็จะรวมนะคะ มีทั้งน้องแก้มบุ๋ม พี่สุ แล้วก็แม่นะคะ หลังจากที่แม่ซื้อแอปไปแล้วนะคะ แปดสิบเอ็ด บาท แม่ต้องใช้ให้ได้หนึ่งวีคนะคะ แม่ก็ยังอินกับแอปนี้อยู่เพราะว่าให้ความรู้สึกที่แบบเนียนมาก ภาพสวย แล้วก็เอาหน้าไปใส่เนี่ย สวยทุกคนเลย เนียนภาพเนียนมาก แล้วก็แม่จะบอกว่า ของน้องแก้มบุ๋มเนี่ย แม่ใช้รูปถ่าย รูปถ่ายที่แม่ถ่ายชุด อ่า เจ้าหญิงเอล เขาก็จะมีทาคิ้ว ทาตา แล้วก็มีปัดแก้ม ทาปาก หน้าน้องเนี่ยก็จะคมนะคะ เวลาเอามาใช้แล้วเนี่ย ภาพมันจะคมชัดมากในวิดีโอเนี่ยนะคะ ถ้าเราสังเกตดูเนี่ย หน้าน้องจะชัดมาก แต่ส่วนของพี่สุเนี่ยแม่ใช้หน้าสดนะคะ ก็ ก็จะเป็นหน้าสดที่แบบคิ้วบาง ในแอปมันก็จะออกมาแบบคิ้วบางอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ของแม่เนี่ยใช้เป็นรูปถ่าย รูปถ่ายที่แบบแต่งหน้า พอรูปถ่ายแต่งหน้าเนี่ยหน้ามันชัด เวลาทำแอปออกมาเนี่ยมันก็จะชัดด้วยนะคะ มันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ใบหน้าเราเนี่ยเขาจะเก็บเอามา ในแอปเนี่ยเขาจะใช้คิ้ว ตา จมูก ปากของเราเลยค่ะ แต่รูปทรงของหน้าเนี่ยจะเป็นของนางแบบ โหยรูปสวยมาก ชุดจีนนี่คือแบบสวยจริงๆอะค่ะ แล้วก็ในรีวิวนะคะ รีวิวแอปของ App Face Play เนี่ย แม่ก็เข้าไปอ่านดูนะคะ พอแม่เข้าไปเพื่อจะรีวิวแอปนี้ว่าแอปเนี้ยเนียนสวย ใช้แบบใช้ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกจะมีแม่อยู่คนเดียวที่ไปชมแอปเขา <laughs> เพราะว่าแม่ไปอ่านดูเห็นคนอื่นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะคอมเมนต์ไปในทาง รีวิวไปในทางที่แบบติดลบนิดนึง เพราะว่าแอปเนี้ยเขาเหมือนแบบไม่ค่อยให้ใช้ฟรี จะเข้าไปทดลองเล่นได้ แต่ว่าพอเราจะ Export ออกมาเป็นไฟล์วิดีโออย่างเงี้ย มัน Export ไม่ได้ แล้วก็บางคนก็บอกว่าเสียเงินไปแล้ว แต่ว่าเล่นแอปนี้ไม่ได้ อันนี้แม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่าของแม่เนี่ยก็เล่นได้ปกติ แล้วก็ Export รูปได้ตลอดนะคะ แล้วก็มีบางคนเนี่ยรีวิวบอกว่าเสียเงินไปแล้ว แต่ว่าใช้แอปไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แม่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ไหม แต่ของแม่เนี่ยใช้โทรศัพท์ vivo นะคะ แต่ของคนที่เขาใช้ไม่ได้เนี่ยแม่ไม่รู้ว่าเขาใช้โทรศัพท์อะไร มันจะเกี่ยวกับโทรศัพท์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็ บางคนก็บอกว่า อ่า Export ออกมาเนี่ยใช้เวลานานมาก อ่า หมุนติ้วๆอยู่อย่างนั้นน่ะ แต่ของแม่เนี่ยที่รู้สึกได้ก็คือถ้าเป็นวิดีโอที่เป็นความ อ่า เขาเรียกว่าระยะเวลาแค่แปดวิอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ Export เร็ว แต่ถ้าเกิดว่ามากกว่า แปด วิอย่าง สิบ สิบ วิ สิบห้า วิอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งน่ะ ยิ่ง Export ช้า เหมือนกับแบบความละเอียดมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ Export ช้า อันนี้เป็นรูปพี่สุนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้หน้าสดนะคะ เป็นไงคะ คิ้วไม่มีเลย <laughs> แม่ก็กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าแม่เขียนคิ้วให้พี่สุเข้มๆนะ แล้วถ่ายใหม่ ทาแต่งหน้าทาปาก แล้วก็ ถ่ายใหม่ แล้วก็ลอง เข้าไปเล่นใหม่ อาจจะได้หน้าที่คมเข้มกว่านี้ สวยกว่านี้นะคะ แต่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างนี้ก็ยังดูแบบสวยอยู่อะไรอย่างนี้ สวยนะ สวยเพราะแอปนะคะ <laughs> ตัวจริงอาจจะแบบอีกอย่างหนึ่งนะ แต่พอเวลาไปใช้แอปเขาแล้วแบบว่า โอ้โห สวยอย่าง เทพธิดาชาวจีนเลยอะไรอย่างนี้
惆怅胭脂红尘中
ภาพเขาดีนะ ภาพเขาสวย เพลงเขาก็เพราะด้วย อ่อนช้อยมาก หน้ามันเนียนอ่ะ หน้ามันไม่ลอยอ่ะ
回肠
คือบางคนเนี่ย อย่างน้อง อย่างพี่สุเงี้ย ขอบจมูกเขาแบบ เขาเป็นคนจมูกกลมใช่ไหม ก็จะมีแบบรอยขอบจมูกของเขาอ่ะ อันนี้เป็นแม่เองค่ะ ให้ความรู้สึกแบบ มีวรยุทธ์ <laughs> หน้าดุมาก เห็นไหมคะ ยังมีรอยแบบ รอยร่องแก้มอะไรอย่างนี้นะคะ
一日半
แม่จะใช้เป็นรูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายที่แม่แต่งหน้า เขียนคิ้วทาปากทาแก้มนะคะ พอเวลา พอเราเอาไปใช้ในแอปแล้วเนี่ย แบบหน้าชัดเลยค่ะ นี่
这容颜
แบบเนียนมาก
世间
รูปเนียนมาก สวยมาก อุ้ยชมตัวเอง
落满地
ชอบมากเลยค่ะ ยังต้องเล่นแอปนี้ไปอีก รู้สึกว่าจะอีกสี่วัน อ๋อ นี่พี่สุ นี่พี่สุเป็นไง หุ่นดี ภาพในอนาคต ในอนาคตพี่สุจะหุ่นดีแบบนี้ไหม น่ารักมากค่ะ นี่ ใส่ชุดว่ายน้ำ
耶，几许人世尽是财，樱花白露落两排，今朝。
คิคุอาโนเนะ นี่ ผมยาว อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้พี่สุนะคะ ว่าพี่สุตอนนี้พี่สุ
我想借春天的光拥抱你，借夏天的
อายุเก้าขวบน้ำหนักห้าสิบห้ากิโลพี่สุจะ น้ำหนักเท่าแม่อยู่แล้วเท่าแม่แล้วด้วย
贴近你，想借秋天的叶，冬天的雪。
พี่สุอ้วนมาก อันนี้เป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้พี่สุแบบ เอ้ย จะต้องหุ่นดีแบบนี้นะ <laughs> อ่า อันนี้ก็แม่นะคะ อันนี้ก็คือแบบปลอมมาก ปลอมแบบปลอมสุดๆ
未来的所有日子，每当我想起你的时候，我的心里会是一个盛大而永恒的春天。
น่ารักค่ะ นางแบบน่ารัก
我们不是春季限定，
พอเราเอาหน้าเราไปใส่นี่
你就是我的春天。
ความน่ารักของนางแบบลดลง อุ๊ย เนียนจริงๆค่ะ เนียนมาก เอารูปพวกนี้ไปให้หมอศัลยกรรมได้ไหม บอกคุณหมอคะอยากได้หน้าแบบนี้ค่ะ ไม่ทันแล้วแม่แก่แล้วพอแล้ว อันนี้น้องแก้มบุ๋มหน้าแบบให้ความรู้สึกแบบฝรั่งเลยอะ นี่ น่ารักมาก เก็บไว้ดูค่ะ เก็บไว้ให้น้องดูตอนโต แม่ทำอะไรกับหนูเนี่ย <laughs> ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พูดมานานแล้ว ก็คงจะเบื่อกันแล้ว เอาไว้โอกาสหน้าคงมีคลิปใหม่มา แล้วก็ช่วยติดตามรับชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย